เอาเลยค่ะพวกเราขอเสียงต้อนรับนะคะเหล่าบรรดาน้องๆพิคาชูด้วยกันเรียกพิคาชูดังๆพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะรอเลย เอาเลยค่ะตามกติกาเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะทุกท่าน ขออนุญาตนะคะเป็นแถวตอนลึกนะคะสี่แถวค่ะ แถวตอนลึกสี่แถวค่ะ ต่อแถวนะคะตอนลึกนะคะสี่แถวค่ะ ต่อแถวนะคะเรียงตามลำดับได้เลยนะคะทั้งหมดสี่แถวนะคะ สินค้านะคะในโซนพลาซ่านะเรียกว่าครบทุก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะก็รับในเรื่องของสิทธิ์แลกซื้อไปด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะสำหรับนะคะของที่ระลึกนะคะและก็ที่สำคัญค่ะโปรโมชั่นพิเศษสุดมีมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะช็อปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะกับการแลกซื้อนะคะสินค้าและนะคะโปรโมชั่นพิเศษตรงนี้ด้วยตั้งแต่วันที่นะคะที่นี้เลยก็คือ ยี่สิบสามเนี่ย ค่ะและนี่คือพิคาชู Dance Show โอ้โห เป็นยังไงคะ ตื่นเต้นนะกับความน่ารักสดใสมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเหล่าบรรดาแก๊งน้องๆพิคาชูเนี่ยเขาจะไปพักผ่อนเนี่ย อยู่ด้วยนี่ บ๊ายบายไว้บ๊ายบายไว้นะคะทุกท่านมาเห็นไหมคะ ยังเก็บรูปเก็บวิดีโอได้เต็มที่ โชว์พิเศษสุดนะคะส่งท้ายปีมอบความสุขสุดล้นนะคะให้กับทุกท่านเลยนะคะเชื่อว่านะคะทั้งปีนี้ในช่วงปลายปีและปีหน้าทุกคนนะคะก็จะได้รับพลังความน่ารักสดใสนะคะของแก๊งน้องๆพิคาชูนะคะตรงนี้แล้วเดี๋ยวปีหน้าได้เจอเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนนะคะนะตอนนี้นะคะเดี๋ยวนะคะทางแก๊งน้องๆพิคาชูเขาจะพักผ่อนนะคะเราโบกมือบ๊ายบายแล้วแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะทุกท่านยังจะได้นะคะเจอเจอและพบกับแน่แก๊งพิคาชูค่ะในชั้นส สองนะคะช่วงเวลาพิเศษสุดกับการถ่ายรูปนะคะเก็บ moment ความพิเศษนะคะเจอกันได้ชั้นสองตรงเพลกาวนะคะแถวแถว บี ทู เอส เรียนเชิญนะคะช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะตอนนี้ยังค่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายเรียกว่านะคะสดใสน่ารักนะคะแล้วก็มอบนะคะความพิเศษสุดค่ะในล่ำลานะคะอ่าให้ทุกท่านนะคะได้รับนะคะพลังความสดใสกันแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะคะยังไงอย่าลืม